Because I forget.
<laughs> แล้วก็ตอนนี้มีข่าวดีมากก็คือว่าวันเสาร์นี้ที่จริงหลายท่านที่มาดินเนอร์คืนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลงชื่อร่วมสัมมนา แต่วันเสาร์เราจะจัดสัมมนาใหญ่เพื่อจะค้าขายสินค้าโดยตรง ให้ทุกคน present สินค้าได้โดยตรง เวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะครับ แล้วก็เราจะอยู่กับ King Iba Gani all day all day
So on Saturday, everyone will, will can present their products, and you'll be there all day to, to listen to the products and to probably support them for their presentations and their business intentions.
Yeah. แล้วก็ตอนนี้จริงๆแล้วสินค้าไทยที่จะสามารถไปไนจีเรียนะครับ ผมได้สร้างเพจที่ชื่อว่าสมาคมการค้าไทยไนจีเรีย ทุกคนสามารถเข้าเพจได้เลย เราจะมี information เยอะมาก ขอความร่วมมือทุกคนนิดนึงคือ Iba Gani Adams บอกผมว่าทุกวันที่เขาอยู่ในเมืองไทย เก้า วันเนี่ยเขาจะส่งภาพไปลงหนังสือพิมพ์ที่ไนจีเรีย ดังนั้นทุกคนเนี่ยช่วยส่งรูปที่ถ่ายคลิปที่ถ่ายเข้าไลน์ผมด้วย เพื่อผมจะส่งทั้งหมดให้กับโซจิไปทำข่าวที่ไนจีเรียนะครับ
Okay, Doctor Wargon has opened a page about the Thai-Nigerian trade, and he's asking everyone, and you, he's saying that you send pictures to the newspaper in Nigeria all the time. So he's requesting everyone who has taken pictures, no, when they